วิธีดูรายชื่อคนที่มาติดตามเราในเฟซเป็นเพื่อนคนรู้จัก หรือว่าคนที่มาแอบส่องกันในเฟซเราจะดูได้ยังไง ดูแบบไหน เดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันนะครับ สวัสดีครับเอ็มนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ Facebook นะครับ ซึ่งในอดีตนะครับกับปัจจุบันที่ผ่านมาเนี่ย Facebook นะครับก็จะมีฟังก์ชันที่เรียกว่าการขอเป็นเพื่อนนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันใหม่ขึ้นมาก็คือการติดตามนะครับ แต่ว่าเรานะครับจะไม่มีทางรู้เลยว่าใครมาติดตามเราบ้าง อาจจะเป็นเพื่อนเราที่ขอเป็นเพื่อนเรา หรือว่าคนที่มาส่องเฟซเรานะครับอ่ะถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ เรามาดูกันเลย
วิธีดูนะครับว่าใครมาติดตามเราใน Facebook บ้างนะครับอาจจะเป็นเพื่อนคนรู้จักหรือว่าแฟนคลับเรานะครับที่เราไม่ได้กดรับการเป็นเพื่อนนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลย อันดับแรกนะครับเข้ามาที่หน้า Facebook ก่อนนะครับแบบนี้ นะครับแล้วก็ไปที่คำว่าข้อมูลส่วนตัวนะครับ อ่าพอมาอยู่ที่หน้าข้อมูลส่วนตัวตรงนี้นะครับให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ตรงนี้เลย จะเจอกับคำว่าแก้ไขรายละเอียดสาธารณะนะครับกดเข้าไปแบบนี้ ติ้ง แล้วก็เลื่อนลงไปนะครับ แก้ไขข้อมูลเกี่ยวกับของคุณนะครับกดเข้าไปเลยอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของเรานะครับซึ่งเรานะครับทำการเลื่อนลงไปให้สุดนะครับข้างล่างสุดก็จะเจอคำว่าผู้ติดตามนะครับดูทั้งหมดนะครับให้เราคลิกตรงนี้นะครับดูทั้งหมด อ่าเราก็จะเจอนะครับกับคนที่มาติดตามเรานะว่าเฮ้ยใครมาติดตามเราบ้างใครแอบมาส่องเราบ้างนะครับแล้วก็คนที่เรานะครับไม่ได้รับเป็นเพื่อนนั่นเองเนาะ นี่เลย นะครับซึ่งเรานะครับสามารถกดไปแล้วก็ เข้าไปดูได้นะครับว่าใครมาติดตามเรานะฮะ แบบนี้คุณผู้ชมนะครับเห็นว่าเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นคนรู้จักนะครับสามารถกดแบบนี้นะครับแล้วก็กดคลิกเข้าไปหนึ่งทีนะครับแล้วก็ไปขอเป็นเพื่อนได้ นะครับ นี่เลยเราอาจจะกดตอบรับอะไรอย่างนี้เนาะ นี่นะครับ กดตอบรับได้ โอเคเดี๋ยวเรามาทำกันอีกรอบหนึ่งนะครับเข้ามาที่ Facebook ก่อนแบบนี้เลยแล้วที่ข้อมูลส่วนตัวนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างแก้ไขรายละเอียดสาธารณะกดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดครับจะเจอกับคำว่าแก้ไขข้อมูลเกี่ยวกับของคุณนะครับกดเข้าไปเลย แล้วก็เลื่อนลงมานะครับข้างล่างสุด ตรงนี้ครับ ก็จะเจอกับคำว่าผู้ติดตามนะครับดูทั้งหมด กดได้เลยนะครับ แล้วก็จะเจอกับผู้ติดตามทั้งหมดนะครับแบบนี้ เราสามารถกดรับได้หรือว่ากดเพิ่มไปเพื่อนได้นะครับในกรณีที่เรารู้จักเขาหรือว่าเป็นเพื่อนกันเนาะ โอเคประมาณนี้เลยนะครับก็ลองไปทำตามกันดูนะครับ
เห็นไหมครับว่าการดูรายชื่อคนที่มาติดตามเรานะครับไม่ใช่เรื่องยากนะครับซึ่งเรานะครับสามารถกดเข้าไปดูได้ตามที่เอ็มบอกเลยนะครับและคลิปนี้ครับก็ได้รับการสนับสนุนจากร้านนี้เลยครับจะเป็นร้านบัฟฟาโลอันดับหนึ่งของเมืองไทยมีผู้ใช้บริการมากกว่า หนึ่งแสนออเดอร์เรานะครับสามารถเลือกเพศหญิงเพศชายในการมาคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ต่างๆได้และร้านนี้ทำโดยเจ้าของระบบโดยตรงครับมีประกันว่ายอดไม่ลดถ้าใครสนใจบัฟฟาโลสามารถ add ไลน์ไปได้เลยนะครับและตอนนี้เอ็มก็มี YouTube นะครับจะมีข้อมูลมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างตัวตนนะครับการหาเงินแสนแรกล้านแรกนะครับเพิ่มไลค์แชร์คอมเมนต์ต่างๆก็อย่าลืมเข้าไปดูกันเยอะๆนะครับถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถเข้ามาคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ